ท่านจะลงหาเสียงชุดเมื่อครั้งนี้เนี่ยเบอร์อะไรครับชื่อพรรคอะไรครับถึงใครครับ ท่านโฆษกไงครับอ๋อผมเหรอผม ตอนนี้สังกัดอยู่นะครับเป็นพรรคผ่อนหย่อนใจนะครับพรรคของผมช่วงนี้รอนะครับเฝ้ารอดูนะครับว่าตาอินกับตานานั้น จะพากันตีกันไปถึงไหนนะครับถ้าตาอินกับตานาสามัคคีกันไม่ได้นะครับพรรคผ่อนหย่อนใจอย่างผมเนี่ยนะครับ โดยมีผมเองนะครับโฆษกเนี่ยชื่อว่าตายูนะครับก็ยินดีที่จะตั้งพรรคเข้าไปลงสู้นะครับในสนามเลือกตั้งตรงนี้ครับขอเสียงปรบมือนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอ๊ะไม่สักหน่อยเลยอาจารย์ขอสักหน่อยนะโอ้ยปวดมืออยู่คนเดียว กรรมการดีแล้วนะครับ เรามาดูที่วัดกันครับแหมผม ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกญาติธรรมพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับว่า แม้แต่มีความบริสุทธิ์นะครับจากภาคส่วนของคณะกรรมการอุบาสกและอุบาสิกาแล้วนะครับแน่นอนที่สุดครับ เราเองก็ต้องมีความบริสุทธิ์นะพุทธพ่องนะครับทางจิตทางใจเลยนะครับอย่างดีเชียวแหละนะครับจากพระภิกษุสงฆ์นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปยกพระองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นมาเลยนะครับตรวจสอบครับ
ท่านโฆษกครับไอ้ตรวจสอบพระเนี่ยที่จะให้มาเป็น ผู้นำแต่ละที่แต่ละที่นี่ตรวจสอบยังไงครับท่านโฆษกครับ
ต่อ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีเลย นะครับเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับคุณ ลุงจ้อยเมื่อกี้ที่ถามมานะครับ โฆษกเองนะครับก็จนด้วยกล้าที่จะตอบ <laughs> อย่าโฆษกตอบด้วยสิ คือมันจนด้วย